สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำปลาทอดค่ะ วันนี้ใช้ปลานิลนะคะ ปู้จะแนะนำวิธีการทอดปลาให้หอมกรอบอร่อยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ปลานิลของเรานะคะ อันนี้ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ อันนี้ขอดเกล็ดควักไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาเกลือค่ะ เอาเกลือมาทานะคะ เอาเกลือมาพอกตามตัวนะคะ แล้วก็ขัดขัดถูๆนะคะ เพื่อขจัดเอาเมือกนะคะ ของปลาออกไปนะคะ ถูประมาณสัก สองสาม นาทีนะคะ จากนั้นก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็มาซับให้แห้ง แล้วเดี๋ยวนำไปทอดกันค่ะหลังจากที่ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาดนะคะ หรือว่ากระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ค่ะ ทีนี้ปูก็จะโรยเกลือนะคะ โรยเกลือให้ทั่วทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ จะใช้เป็นผงปรุงรสหมูหรือว่าไก่ก็ได้แล้วแต่ที่เรามีที่เราชอบนะคะ เพื่อเพิ่มความนัว ถ้าเผื่อใครไม่ชอบนะคะ ก็ใส่เฉพาะเกลือค่ะ จากนั้นนะคะ เคล็ดลับสำคัญนะคะ แป้งค่ะ ปูจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าทอดปลานี่ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาสดนะคะ หรือว่าเป็นปลาส้มนะคะ จะกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนนำลงทอดนะ ก็จะเคาะเอาแป้งส่วนเกินออกนะคะ ให้เหลือแป้งติดเคลือบตัวปลาบางๆนะคะ เดี๋ยวไปทอดกันค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการทอดปลาให้หอมกรอบอร่อยนะคะ ก็คือขิงแก่นั่นเองค่ะ ขิงแก่นะคะ ผู้ที่ใช้ประมาณสัก สี่ห้า แว่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดขิงนะคะ ก่อนที่จะนำปลาลงไปทอดนะคะ ปลาของเราจะกรอบหอมแล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ ยังมีส่วนในการช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นำขิงลงไปทอดนะคะอันนี้ผู้ใช้เป็นน้ำมันที่สองนะคะ ในการทอด ปกตินะคะ เวลาในการทอดนะ ปู้จะใช้น้ำมันซ้ำนะคะ แค่ครั้งเดียวค่ะ คือทอดน้ำมันใหม่แล้วก็ทอดน้ำมันที่สอง จากนั้นก็จะทิ้งเลยค่ะ ไม่เก็บเอาไว้นะคะ ใช้แค่สองครั้งพอ ทอดขิงแป๊บเดียวนะคะ ให้พอเหลืองๆนิดๆนะคะ ก็ใส่ปลานะคะ หย่อนปลาลงไปทอดเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ